สวัสดีค่ะทุกคน รอบนี้เราจะมารีวิวที่พักกันนะคะ รอบนี้เราพักที่ย่านทงแดมุนนะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นจากสถานีรถไฟก็มาลงที่สถานีชินกึมโฮได้เลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาจะเจอกับป้ายที่พักของเราตรงนี้ค่ะ Kiss Hotel ส่วนใหญ่ที่เราสังเกตนะคะ ที่เกาหลีเนี่ยป้ายบ้านเลขที่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกันเลยก็คือสีน้ำเงินแล้วก็มีตัวเลขลองสังเกตดูนะคะ หรือลองมาเดินดูจาก Google Map ก่อนก็ได้ค่ะ ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าก่อนเข้าต้องสแกนรหัสผ่านทุกครั้งค่ะ ตอนที่เรามาเนี่ยต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นห้องนะคะ แล้วก็จุดตรงเนี้ยจะเป็นอาหารเช้าค่ะ สามารถมานั่งทานอาหารเช้าตรงนี้ได้ เราเห็นชาวต่างชาติก็มานั่งทานกันเยอะนะคะ แล้วก็มีโบรชัวร์ภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ น้ำร้อนกาแฟขนมปังมีบริการให้ฟรีไม่เสียตังค่ะ ค่ะแล้วก็หยิบโบรชัวร์ติดไม้ติดมือมา ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะคะ เรามาก่อนเวลาเราก็จะฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้นะคะ แล้วพอเราเข้ามาถึงเนี่ยเขาจะมีโทรศัพท์เหมือนจะเป็นโทรศัพท์บ้านวางไว้อะค่ะ เราต้องโทรหาเจ้าของที่พักนะคะว่าเราจะได้ห้องพักไหนเลขอะไรค่ะ แล้วเขาก็จะบอกเราแล้วเราก็จะหยิบคีย์การ์ดขึ้นไป ไปสำรวจห้องกันเลยค่ะ ของเราอยู่ชั้น2นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะตรงปกไหมนะคะอันนี้ก็เวลาเราจองที่พักเนี่ยก็อย่างต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยค่ะควรจะดูดาวนะคะว่าได้กี่ดาวแล้วก็ดูรีวิวเยอะๆนะคะ เราต้องสแกนบัตรก่อนเข้าห้องนะคะ นี่ไงห้องพักของเราค่ะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ครั้งที่แล้วเรามาเนี่ยมันจะเป็นเตียง2ชั้น เราไม่ได้ดูเงื่อนไขก่อน ก่อนจองก็ดูดีๆนะคะ อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างกว้างขวางเลย แล้วก็มีที่ห้อยผ้า มีโต๊ะสำหรับแต่งหน้า แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำรวมกับใครนะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโคมไฟนะคะอ๋อที่พักนี้นะคะ เขาจะมีหัวแปรงแล้วก็มีปลั๊กสามตาให้เราด้วย แต่เราก็เตรียมมานะคะ อันนี้เป็นของที่พักค่ะ เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมมาเอง มีถังดับเพลิงด้วยนะคะ เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะ แล้วก็เราไม่แน่ใจว่าเป็นที่นอนแบบที่มันอุ่นๆนะคะสำหรับใช้หน้าหนาวหรือเปล่า เราไม่ได้แกะดูนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็นอนสบาย เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ค่ะในนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกให้ด้วย แล้วก็มีช่องระบายอากาศค่ะ ค่อนข้างหนาวที่เราไปนะคะ ต่ำสุดประมาณ 5 องศา เหมือนเดิมค่ะ ชักโครกไม่มีสายฉีดชำระนะคะ เนี่ยค่ะ เราจองจากเว็บ Agoda นะคะ แล้วก็ search สถานที่ไปว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ แล้วก็วันที่ไป แล้วก็วันที่เช็คเอาท์ค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเราได้ห้องค่อนข้างที่จะตรงปกนะคะ ตามในเว็บไซต์เลยนะคะ อันนี้น่าจะเหมือนห้องของเรานะคะเนี่ยค่ะ ป้าย อย่าลืมป้ายเลขที่นะคะ หาให้เจอ ใช้ Google Map มาลองเดินดูก่อนก็ได้ ค่ะเนี่ยพอเราขึ้นจากสถานี
ที่สถานีชินกึมโฮได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้นะคะ ก็จะมีทางขึ้นอยู่2ทางนะคะ ก็สามารถเดินมาได้เลย ไม่ต้องเดินไกลนะคะ เนี่ยค่ะ 6.8 ก็ถือว่าดีนะ แต่สำหรับเราเราว่ามันห้องค่อนข้างเก่าไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะคะเนี่ย Kiss Hotel ค่อนข้างเงียบนะคะ ย่านนี้ไม่เหมือนแถวๆในโซลนะคะ สำหรับที่พักเรานะคะ นอกจากจะมีอาหารเช้าฟรีให้แล้วค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมปังกาแฟเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ ที่เราดูมา ก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้พอสมควรนะคะ เพราะว่ารอบนี้เราอยู่หลายวันค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณสัก 2-3 วันเราก็จะเอาเสื้อผ้ามาปั่นนะคะ ซึ่งเราเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย เราใช้ Google Translate ในการแปลแล้วก็ยังไม่ได้สำเร็จผลนะคะ เราก็มาปั่นไว้ เครื่องซักผ้าจะอยู่บนดาดฟ้านะคะ พวกผ้าขนหนูอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่พอก็สามารถขึ้นมาหยิบที่บนดาดฟ้าได้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นการบริการตัวเองค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่อบแห้ง ไม่รู้มีใครมากดปิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราซักตอนกลางคืนเสียงมันอาจจะดังไปค่ะ แล้วก็เราก็เลยถามคนเกาหลีนะคะ ที่อยู่ด้านล่างไงเขามาช่วยดูนะคะ เขาก็มาช่วยกดให้ พอเราปั่นเสร็จแล้วเราก็ตากบนดาดฟ้านี้เลยค่ะ ครึ่งวันเช้าของวันนี้เราก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็เลยไปแค่ตอนบ่ายที่สวนโอลิมปิกปาร์ค อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ